เดี๋ยววันนี้เรามาดูการใช้งานบอร์ด Timer Relay ตัวนี้กันนะครับสำหรับบอร์ดตัวนี้นะครับ ตามสเปคที่เขาระบุก็คือ จะใช้ไฟเลี้ยงตั้งแต่ 5 ถึง 30 โวลต์ในการสั่งให้บอร์ดเริ่มทำงานนะครับ โดยสัญญาณ trig จะไม่ได้ fix นะครับ เราสามารถเลือกใช้สัญญาณบวกหรือสัญญาณลบในการ trig เพื่อสั่งให้รีเลย์ทำงานได้นะครับยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราต้องการสัญญาณบวกเพื่อ trig ให้รีเลย์ทำงานนะครับ เราก็ต้อง jump ขา ground เข้าหากันนะครับ เพื่อให้เหลือสัญญาณบวกในการ trig สั่งการทำงานของรีเลย์นะครับสำหรับด้านนี้นะครับจะเป็นหน้าสัมผัสของรีเลย์นะครับสำหรับ รีเลย์ที่ใช้งานในบอร์ดนี้นะครับ จะเป็นรีเลย์ 5 โวลต์ พิกัดในการรองรับกระแสในการจ่ายให้โหลดนะครับ ทั้ง AC และ DC นะครับจะอยู่ 10 แอมป์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของสวิตช์ตั้งค่าการทำงานกันนะครับ สวิตช์ตั้งค่าการทำงานหลักๆ จะมีอยู่ 4 ตัวด้วยกันนะครับ ตัวแรกนะครับ ในบอร์ดเขียนว่า stop นะครับ ซึ่งตัวนี้จะเป็นตัวตั้งค่าวินาที นาทีหรือชั่วโมงนะครับ สวิตช์ตัวต่อมานะครับ สวิตช์เซตนะครับ ตามชื่อนะครับ สวิตช์ตัวนี้จะมีหน้าที่ในการเซตโหมดนะครับ รวมถึงเซตค่าในโหมดนั้นๆนะครับ เรียกว่าเป็นตัวเซตคำสั่งเมื่อเราตั้งค่าต่างๆ เรียบร้อยนะครับ ต่อมาสวิตช์2ตัวนะครับ เป็นสวิตช์ที่ใช้เลือกปรับเปลี่ยนนะครับ จะเป็น up กับ down นะครับ มีหน้าที่ในการเพิ่มลดนะครับ ในส่วนของโหมดหรือว่าจำนวนค่าเวลานะครับเราจะมาปรับเพิ่มลดกันตรงนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนประกอบคร่าวๆนะครับใน Timer Relay ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของฟังก์ชันการทำงานใน Timer Relay ตัวนี้กันนะครับ ครับสำหรับ Timer Relay ตัวนี้นะครับ จะมีโหมดการทำงานหลักๆอยู่ 4 โหมดนะครับ ก็คือโหมด P 1.1 โหมด P-2 โหมด P 3.1 และโหมด P 3.2 เดี๋ยวเรามาดูโหมดแรกกันนะครับ ว่ามีลักษณะการทำงานยังไงสำหรับโหมด P 1.1 นะครับ ก็จะเป็นลักษณะของการนับเวลาถอยหลังนะครับ หลังจากมีการ trig สัญญาณนะครับรีเลย์จะทำงานทันที โดย ทำงานตามเวลาที่เราเซตค่าไว้นะครับ เดี๋ยวเรามาดู ตัวอย่างกันนะครับ ผมจะใช้สัญญาณ ไฟบวกนะในการ trig ให้ รีเลย์ทำงานนะครับ จะมีการตั้งค่าเวลาไว้ 10 วินาที โดยใช้หลอดไฟ DC 12 โวลต์ในการแสดงผลนะครับ หลังจากครบ 10 วินาทีแล้ว รีเลย์หยุดทำงาน หลอดไฟ ดับนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของโหมด P1.1 นะครับ โหมดต่อมาโหมด P-2 นะครับ ในโหมดนี้ จะมี ความพิเศษคือ จะมีการ หน่วงเวลาก่อนที่รีเลย์จะทำงานนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนะครับ สำหรับ การ เลือกโหมดนะครับ ให้เรามาที่ปุ่มเซต กดค้างไว้นะครับ Up Down นะครับในการ เลือกโหมด ตอนนี้ผมจะเลือกมาที่ P-2 จากนั้น กดเซตนะครับ จะมี โค้ดขึ้นนะครับ OP ก็คือ ตั้งการทำงานของรีเลย์ไว้ 10 วินาที กดอีกครั้ง CL หมายถึง การหน่วงเวลาก่อนที่รีเลย์จะทำงาน 5 วินาที เมื่อเราต้องการจะออกจากโหมดการตั้งค่า ให้ทำการ กดปุ่มเซตค้างไว้จนหน้าจอ 7 Segment แสดง เลข0 3 ตัวนะครับ แสดงว่า ตอนนี้พร้อมใช้งานนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างการทำงานของ โหมด P-2 นะครับ จะเห็นว่ามีการหน่วงเวลาไว้ 5 วินาทีนะครับ ก่อนรีเลย์ทำงาน โดยตั้งค่าการทำงานของรีเลย์ไว้ 10 วินาที จากนั้นหลอดไฟจึงดับ นี่ก็คือ ลักษณะการทำงานของโหมด P-2 นะครับ โหมดต่อมานะครับ โหมด P 3.1 นะครับ สำหรับโหมดนี้จะมี ความพิเศษคือจะมีการเพิ่มฟังก์ชันการทำงานแบบวนลูปเข้ามานะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างการทำงานของโหมด P 3.1 นะครับ ผมจะทำการ trig สัญญาณ รีเลย์ทำงานนะครับ นับถอยหลังตามค่าเวลาที่เราตั้งไว้นะครับ หลังจากครบเวลาที่เราตั้งไว้รีเลย์จะหยุดทำงานและมีการหน่วงเวลาเพื่อรอการวนรอบกลับมาทำงานซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในที่นี้ผมตั้งค่าการวนลูปไว้จำนวนเท่ากับ 2 นะครับ ครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างของโหมด P 3.1 นะครับ โหมดสุดท้ายนะครับ โหมด P 3.2 นะครับสำหรับโหมด P 3.2 นะครับ ดูเผินๆ ลักษณะการทำงานจะคล้ายๆกับโหมด P 3.1 นะครับ แต่จะมีจุดสังเกตให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ว่ามันจะมีความแตกต่างกันยังไง ก่อนอื่น เราก็ต้องมาเซตค่านะครับ เลือกไปที่โหมด P 3.2 นะครับ กดเซตนะครับ OP นะครับ ก็คือการทำงานของรีเลย์ตั้งไว้ 10 วินาที CL ก็คือการหน่วงเวลานะครับ ตั้งค่าไว้ 5 วินาที LOP หรือ Loop นะครับ ตั้งค่าไว้จำนวน 2 รอบ หลังจากนี้เราจะออกจากโปรแกรมนะครับ หลังจากที่ผมออกจากโปรแกรมนะครับ ปกติแล้ว เราจะต้องทำการทริกสัญญาณใช่ไหมครับ แต่หลังจากที่ผมปล่อยสวิตช์แล้วนะครับ รีเลย์ทำงานทันทีนะครับ ตามเงื่อนไขที่เราตั้งค่าไว้นะครับ อธิบายง่ายๆก็คือ โหมดนี้นะครับ เราจะสั่งให้ timer ทำงานได้ ต่อเมื่อมีการจ่ายแหล่งจ่ายไฟเข้าสู่บอร์ดนะครับ เดี๋ยวผมจะทดลองทำการปิด power supply นะครับ เพื่อให้เห็นตัวอย่างที่ชัดเจนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมจ่ายไฟให้แก่บอร์ดนะครับ รีเลย์ทำงานทันทีนะครับ มีการหน่วงเวลา 5 วินาทีก่อนจะกลับมาทำงานวนลูปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ลักษณะจะคล้ายกับโหมด P 3.1 นะครับ ต่างกันตรงที่ว่า โหมดนี้จะไม่ใช้สัญญาณทริกนะครับ จะใช้การ จ่ายไฟจากแหล่งจ่าย จ่ายให้แก่บอร์ดนะครับ เพื่อให้รีเลย์ทำงานทันทีทุกครั้งที่มีการ จ่ายไฟ ให้แก่บอร์ด อันนี้ก็เป็น ตัวอย่าง การทำงานของโหมด P 3.2 นะครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์กับท่านผู้ชมไม่มากก็น้อยนะครับ หากชอบคลิปนี้นะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับ